หลังจากชีวิตของเราทีมงานฟุตบอลแม็กวนเวียนอยู่กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาพักใหญ่หนนี้เราขอพาทุกคนไปจีบกลิ่นฟุตบอลสเปนกันบ้างนะครับเพราะซีซั่นนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เกิดการแข่งขันที่สูสีคู่คี่ในหลายๆโซนโดยเฉพาะในโซนลุ้นแชมป์ที่สโมสรเล็กๆอย่างคิโรนาขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงแบบช็อกคนทั่วโลกรวมทั้งยังมีนักเตะที่ฟอร์มโหดสุดๆในซีซั่นนี้ปรากฏตัวขึ้นหลายคนโดยเฉพาะจู๊ด เบลลิงแฮมดาวซัลโว10 ประตูของลาลีกาชั่วโมงนี้จากสโมสรเรอัลมาดริดหรือแม้กระทั่งอิสโก้กองกลางยักษ์หลับจากเรอัลเบติสและทาเคฟุสะ คุโบะจากเรอัลโซซิดัดและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทีมงานฟุตบอลแม็กขอเสนอ 5 แข้งน่าจับตามองในศึกลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้จะมีใครกันบ้างเชิญชมได้เลยครับ อิสโก้จากเรอัลเบติสเราต่างรู้กันดีว่าอิสโก้เมื่อย้ายออกจากเรอัลมาดริดชีวิตของเขานั้นก็เหมือนจะตกต่ำลงไปทีละนิดแต่สุดท้ายก็เป็นเรอัลเบติสนะครับที่ยื่นมือเข้าไปช่วยดึงเขาขึ้นมาจากช่วงเวลาที่มีปัญหาหลังยกเลิกสัญญากับสโมสรเซบีย่าอาริร่วมเมืองปัญหาที่เกิดขึ้นกับเซบีย่ามีความคลุมเครืออยู่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่งสิ่งที่ออกมาจากปากของฮอร์เก้ซัมเปาลีกุนซือเซบีย่าในตอนนั้นก็พูดประมาณว่าอิสโก้ไม่เป็นไปตามความคาดหวังของสโมสรในขณะที่อิสโก้เองก็บอกว่าเขายกเลิกสัญญาเพราะมีปัญหาไม่ลงรอยกันกับมอนชี่ผู้อำนวยการสโมสรณขณะนั้นเรอัลเบติสที่มองสถานการณ์อยู่ห่างๆก็พร้อมจะเซ็นอิสโก้ไปร่วมทีมทันทีเพราะทีมเองก็เพิ่งปล่อยจอมทัพคนสำคัญอย่างเซกิโอกานาเลสไปให้กับสโมสรมอนเตเรในลีกเม็กซิโกและมันก็เป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบนะครับที่ทีมสามารถสร้างกำไรกับการเปลี่ยนแปลงแข้งหมายเลข10แบบนี้นับตั้งแต่เปิดฤดูกาลจนถึงตอนนี้นะครับอิสโก้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งการสัมผัสบอลในพื้นที่สุดท้ายมากที่สุดในลีกเลี้ยงบอลถูกจังหวะเข้าไปสู่พื้นที่อันตรายได้เสมอและเขายังมีโอกาสยิงบวกกับการสร้างสรรค์โอกาสรวมกันมากที่สุดอันดับ2ในลีกที่72 ครั้งที่น่าเหลือเชื่อเลยก็คืออิสโก้ยังได้รับรางวัล Man of the Match มากถึง 9 ครั้งจาก 13 เกมในลาลิก้านี่ยิ่งตอกย้ำว่าเขาได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งแล้ว อาร์เต็ม ดอฟบีคจากคิโรนามีนักเตะฟอร์มฮอตมากมายไม่เว้นแม้แต่เปาโลกาซานิก้าอดีตนายด่านของสเปอร์ที่โชว์ฟอร์มเซฟอุตลุดเอริกกาเซียที่ย้ายมาแบบยืมตัวจากบาซ่าเพื่อมาเรียกความมั่นใจที่นี่ยานคูโต้แบ็กจอมบุกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อเล็กกาเซียจอมทัพดีกรีทีมชาติสเปนหมาดๆยานเกลเอเลล่าห้องเครื่องเวเนซุเอลาและซาวินโยปีกซัมบ้าที่ยืมมาจากทรัวในฝรั่งเศสเราต่างรู้กันดีว่าคิโรนาเป็นสโมสรจากเครือซิตี้กรุ๊ปที่มีแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนอยู่บน tier สูงสุดแต่ก็ไม่ใช่ว่าในทีมจะมีนักเตะส่วนใหญ่ที่มีความเชื่อมโยงกับทัพเรือใบสีฟ้าเพียงอย่างเดียวเพราะดาวยิงเบอร์หนึ่งของทีมอย่างอาร์เต็ม ดอฟบีกนั้นมาไกลจากลีกยูเครนซึ่งจากสถิติของเขาในฤดูกาลนี้ดอฟบีกมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในลีกถึง 12 ลูกโดยแบ่งเป็น 7 ประตูกับ 5 แอสซิสต์เทียบเท่ากับจู๊ด เบลลิงแฮมในฤดูกาลนี้ที่ยิงไป 10 ประตูกับ 2 แอสซิสต์และแสดงให้เห็นว่าหัวหอกชาวยูเครนไม่ใช่กองหน้าที่ยิงประตูเพียงอย่างเดียวเขายังมีประโยชน์ในการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนอีกด้วยจุดเด่นของดอฟบีกถ้าพูดให้เห็นภาพก็คือการเล่นของเขานั้นคล้ายกับโอลิเวีย ชีรูเขาตัวใหญ่และบังบอลได้ดีและเขาทำไปเพื่อถ่วงเวลาให้เพื่อนๆนั้นเติมขึ้นมาและจ่ายบอลทำทางจนไปถึงประตูและนอกจากนี้นะครับการจบสกอร์ของเขาก็ยังมีหลายรูปแบบทั้งการหาตำแหน่งเข้าชาร์จและจบสกอร์ด้วยเท้าซ้ายของเขารวมถึงยังแกร่งในลูกกลางอากาศอีกด้วยสิ่งเหล่านี้ที่ดาวยิงวัย 26 ปีมอบให้คิโรนาก็คือการช่วยทีมเก็บได้ถึง 34 แต้มจาก 39 แต้มเต็มใน 13 เกมแรกนำไปจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้และน่าสนใจว่าทั้งดอฟบีกและยอดทีมจากซิตี้กรุ๊ปจะไปจบที่อันดับไหน อัลบาโร บาเยส จากลาส พัลมาสท่ามกลางสปอตไลท์ที่ยิงไปที่คิโรนายังมีทีมล่างๆอย่างลาส พัลมาสที่ทำผลงานได้อย่างฉูดฉาดเกินคาดอีกหนึ่งทีมเช่นกันเพราะสโมสรจากหมู่เกาะคานารีเก็บได้ถึง 18 คะแนนและรั้งอยู่อันดับ 8 ในตารางคะแนนลาลีกาชั่วโมงนี้ด้วยสไตล์การครองบอลอันเหนียวแน่นโดยมีเพียงบาร์เซโลนาเท่านั้นที่ครองบอลมากกว่าพวกเขาการครองบอลอันเหนียวแน่นแบบนี้การมีผู้รักษาประตูเทคนิคสูงก็สำคัญเช่นกันเพราะนายด่านวัย 26 ปีอย่างอัลบาโร บาเยสนั้นโดดเด่นในการรับผิดชอบพื้นที่ sweeper ได้อย่างไร้ที่ติและยังช่วยให้เกมของเพื่อนๆอีก 10 คนด้านหน้าเล่นได้อย่างไหลลื่นบาเยสจ่ายบอลสำเร็จมากกว่าผู้รักษาประตูทุกคนในลาลิก้าซีซั่นนี้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการจ่ายบอลสั้นเพื่อลวงให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเข้ามา press เพื่อที่เขาจะได้ส่งบอลไปในพื้นที่ว่างด้วยบอลระยะกลางถึงไกลอย่างแม่นยำโดยมีจุดใหญ่อยู่ที่โจนาธานวิเอราตัวรุกคนสำคัญของทีมอีกหนึ่งสถิติที่เห็นได้ชัดว่าเขาแตกต่างก็คือ1ใน 3 ของการสัมผัสบอลของเขานั้นเกิดจากนอกกรอบเขตโทษทั้งสิ้นโดยมีสโตเล่ดิมิทรีเยฟสกี้มือเกาจากราโยบาเยกาโนเท่านั้นนะครับที่ออกไปป้องกันนอกกรอบเขตโทษได้มากกว่ารวมถึงช็อตการเซฟต่างๆเขาก็ไม่ได้แย่ไปกว่าคนอื่นและที่ไม่น่าเชื่อเลยก็คือเมื่อย้อนไป6ซีซั่นที่แล้วบาเยสผู้นี้ยังเฝ้าเสาอยู่ในระดับลีกดิวิชั่น 4 ของสเปนเลยด้วยซ้ำนี่จึงเป็นนายทวารที่มีฟอร์มโดดเด่นขึ้นมาอย่างน่าเซอร์ไพรส์ บรายัน ซาราโกซาจากกรานาดานามสกุลของเขาทำให้เราอดคิดถึงทีมดังจากเมื่อครั้งอดีตไม่ได้จริงๆนะครับแต่พ่อหนุ่มร่างเล็กที่สูงเพียงแค่164 เซนติเมตรก็จีจ้าไม่แพ้ทีมดังเสื้อขาวกางเกงน้ำเงินในอดีตจริงๆนั่นแหละครับนอกเหนือจากนิโก้วิลเลียมส์ของแอตเลติกบิลเบาและลามินยาเมาเด็กมหัศจรรย์ของบาซ่าซาราโกซ่าเองก็เป็นปีกแถวหน้าประจำลีกในฤดูกาลนี้ด้วยความปราดเปรียวกล้าหาญและเล่นอย่างตรงไปตรงมาโดยการยิงไป5ประตู2แอสซิสต์ในซีซั่นนี้นำเป็นดาวซัลโวของกรานาดาในฤดูกาลนี้และผลงานของเขาในเกมกับบาร์เซโลนาจะเป็นที่จดจำไปอีกนานแสนนานเมื่อโชว์ทักษะการจบสกอร์ที่คมกริบในลูกแรกและปั่นหัวชูสคุนเด้ด้วยการล็อกขวาล็อกซ้ายด้วยเท้าขวาก่อนจะดีเข้าไปด้วยเท้าข้างเดียวกันเข้าประตูไปช่วยทีมนำ 2-0 ในตอนนั้นถึงแม้มันจะน่าเสียดายที่ทีมมาโดนไล่ตามตีเสมอเป็น 2-2 เก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวก็ตามถึงแม้ผลงานของทีมจะย่ำแย่ชนะเพียง1จาก13 เกมแรกแต่ฟอร์มของซาราโกซ่าก็สะกดสายตาแฟนบอลได้ทุกเกมจนมีโอกาสได้ติดทีมชาติสเปนไปแล้วนั่นทำให้อนาคตของแข้งวัย 22 ปีน่าสนใจยิ่งขึ้นเพราะเชื่อว่าอีกไม่นานก็คงได้ย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่านี้แน่นอน ฆาบี เกราจากบาเลนเซียยังไม่สามารถใช้จ่ายอย่างอู้ฟู่ได้มากนักเช่นเคยนะครับ พวกเขาเน้นทำกำไรในตลาดนักเตะเป็นหลัก ซึ่งในซีซั่นนี้ก็ยังทำได้ตามเป้า เมื่อซื้อเข้าเพียงแค่ 10 ล้านยูโรในการดึงเซงออสคาชามาจากลียง และเปเปลูมาจากอดีตร่วมเมืองอย่างเลบันเต้ และขายออกไปรวมๆ 26.9 ล้านยูโรจากยูนุส มูซา ฟาคุนโด กอนซาเลส อูรอส ราซิต และมาโกส อังเดร โดยที่เหลือก็จะเป็นการยืมหรือไม่ก็ดันเด็กเยาวชนจากอะคาเดมี่เบอร์ต้นๆในประเทศสเปนของพวกเขาขึ้นมา เหมือนที่เคยทำกับเฟราน ตอเรส คาร์ลอส โซเร โฮเซ่ กายา อูโก กิยามอน และอื่นๆอีกมากมาย โดยในหนนี้พวกเขาดันกองกลางหนุ่มร่างโย่งวัย 20 ปีอย่างฆาบี เกร่าขึ้นสู่ทีม และมอบหมายเลข 8 ให้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาจะเป็นคนสำคัญในฤดูกาลนี้ โดยมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยตรงที่เบอร์ 8 คือเบอร์ที่ตำนานอย่างรูเบน บาลาค่าเคยใส่สมัยเป็นนักเตะ และอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าตอนนี้เขาคือกุนซือของบาเลนเซียนั่นเอง เกราไม่ใช่เด็กที่มีป๋าดันทั่วๆไปนะครับแต่ฝีเท้าของเขานั้นก็ไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นความคล่องตัวในการเลี้ยงบอล การครองบอลอย่างเหนียวแน่น จ่ายบอลอย่างมั่นใจ และมีลูกยิงไกลอันทรงประสิทธิภาพ อีกทั้งเขายังเป็นนักเตะที่เข้าสกัดบอลสำเร็จถึง 41 ครั้ง นับเป็น 3.6 ครั้งต่อเกม มากที่สุดในลีกชั่วโมงนี้ ทำให้เวลานี้เขาตกเป็นเป้าหมายของทีมชั้นนำทีมอื่นๆมากมาย และมันคงดีกับบาเลนเซียหากพวกเขาขายพ่อหนุ่มคนนี้ในราคาที่ดีได้ เพราะสโมสรดังอย่างอาร์เซนอล สเปอร์ และนิวคาสเซิลเองก็เคยมีข่าวว่าสนใจเขา ซึ่งค่าฉีกสัญญาของเขาจะมีมูลค่าอยู่ที่ 100 ล้านยูโร แต่ถ้าอยากได้ถูกกว่านี้ก็คงต้องเจรจา แต่ไม่น่าต่ำกว่า 40 ล้านยูโรเป็นแน่แท้นี่คือ 5 ตัวอย่างเท่านั้นนะครับที่ทีมงานฟุตบอลแม็กซ์คัดมาเล่าให้ฟัง ยังมีนักเตะอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจ ถ้าแฟนๆอยากฟังอีกก็ขอกันมาได้นะครับ เราพร้อมจะทำ EP 2 ให้อย่างแน่นอน และหากชอบคลิปของฟุตบอลแม็กซ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์